สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ Boonlert กะมา ตำหยังวะ ตำผักรวมนะจ๊ะพี่น้อง ตำแล้วล่ะวะ กะสิมาราดกับกุ้งนะจ๊ะ ผักรวมกะสิเป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง <laughs> ใส่บักพริก 3 เม็ด พริกแห้งเนาะจ้ะเนาะ กะสิมีแครอท พริกแดง พริกเหลือง แล้วก็แตงกวานะคะ มะเขือเทศ ส่ำนี้แหละจ้ะผักรวม เฮากะถ้ากินนะจ๊ะ บ่ได้มีกับข้าวอีหยังจ้ะพี่น้อง กะสิ นี่แหละจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ ขอซิมก่อนนะ จักแซ่บบ่แซ่บ ครั้งแรกที่เฮ็ดผักรวมแบบนี้จ้ะ ทุกเทื่อก็สิมีแต่ตำแตงก็ตำแตง ตำแครอทก็แครอทไปซั่น อันนี้รวมสีสันสวยงามเนาะจ้ะพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ดขนมเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ขนมอะไร วันนี้ Boonlert กะสิเฮ็ดขนมวาฟเฟิลจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วล่ะ มีแต่สิอบนะจ๊ะ ก็คือผสมเรียบร้อยแล้ว ให้เบิ่งเตาเนี่ยจ้ะ เตาวาฟเฟิลเรา เฮ็ดรอ Andy นะจ๊ะเนาะ Andy บ่ทันมาแต่เฮ็ดงานอยู่ ให้มันร้อนก่อนว่าซั่น เฮาก็ทำความสะอาดไว้เรียบร้อย อันนี้ก็สิทาน้ำมันจักหน่อยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า ทาน้ำมันจักหน่อยนะจ๊ะ น้ำมันเฮากะหยอดไปจักหน่อยก็พอ พอบ่ให้มันติด จริงๆ นำขนมเฮาก็สิมีน้ำมันอยู่แล้วนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ เดี๋ยวจะหมุนก่อนนะจ๊ะ ให้มันประมาณนี้ อย่าให้มันสุดแม็ก <laughs> รอให้อันนี้ เครื่องฮ้อนก่อนนะจ๊ะ ก็มาเบิ่งแป้งนะจ๊ะเนาะ เลิศกะเฮ็ดเป็นครั้งที่ 3 แล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือโตแป้งของ Boonlert เนาะ แป้งได้ที่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ได้ที่แล้ว เฮากะสิบ่ได้เฮ็ดส่วนผสมให้เบิ่งเด้อจ้ะ เฮากะสิมาเบิ่งเนาะ พักแป้งไว้ 30 นาทีจ้ะ ได้ที่แล้ว เนื้อเนียนละเอียดแฮงจ้ะพี่น้อง กะ เริ่มจ้ะ ก่อนสิใส่เนาะ เฮาก็ต้องกวนๆ แป้งก่อนเนาะจ้ะ อู้ ฮ้อนแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ให้แป้งมันติดก้นเนาะจ้ะ ใส่ไปเลยหนึ่งกระบวย เฮากะเฮ็ดลงเลยจ้ะ แบบนี้ ก็ถ้าเบิ่งนะจ๊ะว่ามันจะออกมาแบบใด เพราะว่าทุกเทื่อที่เฮ็ดมันก็สิบ่คืออันนี้นะจ๊ะ มือเฮาบ่ได้เที่ยงคือจั่งแบบ คือคนอื่นเขาเฮ็ดขายนะจ๊ะพี่น้อง ป๊าดไหลออกมาล่ะ เบิ่งเนี่ย เฮาก็สิมาเตรียมอันนี้นะจ๊ะ ตะแกรง สวยบ่จ๊ะพี่น้อง ได้จักพักหนึ่งเฮาก็กลับด้านนะจ๊ะ บ่กลับก็ได้พี่น้องเนาะ นี่ ไม่ได้สวยงามนะจ๊ะ แต่ว่าก็กินได้ <laughs> พอแล้ว โอ้ สวย แบบมันสีมันจังบ่อัน ไอ้น้ำมันจังบ่อันนี้นะจ๊ะเนาะ โอ้ย ต้องคนทุกเทื่อเด้อจ้ะพี่น้อง แป้งมันนอนก้นเนาะ จ้ะ ถ้าซิมมึงกันนะ แผ่นแรกคนทำต้องชิม <laughs> แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ ขอบมัน อันนี้ไปตัดไปเฮ็ดขายได้พี่น้องเนาะ เมืองไทยแหม เฮ็ดง่ายๆ มึงนะ มันพองออกมา ง่ายแฮง เลยก็สิกินนะจ๊ะแผ่นแรก ฉีกออกมาก็มันสิเป็นรูปหัวใจ อันนี้ก็บ่ปานใดจ้ะ แซ่บแฮง สูตรนี้แซ่บแฮง ปกติแม่ย่าสิเฮ็ดมาให้กินเนาะ แต่อันนี้บ่ต้องแล้ว แม่ย่าเฮ็ดเอง ลูกสะใภ้เฮ็ดเอง มันดูสิ อู้ เห็นบ่จ้าพี่น้อง ง่ายง่ายๆ บ่ต้องถ่าโดนจ่อย เห็นบ่ ถ้าเฮาอยากท็อปปิ้งด้วยอิหยัง เฮาก็หามาใส่นะจ๊ะเนาะ เอาลงไปอีกจักหน่อย ตำผักก็บ่ทันได้กินมันสิบ่คายเครื่องบ่พี่น้อง แผ่นที่สองมันสิได้จักแผ่น โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะจ๊ะพี่น้องแซ่บ แผ่นที่สาม เสร็จแล้ว ไม่แป้งมันนอนก้น ไปเฮ็ดให้เด็กน้อยนักเรียนแผ่นละ5 บาท10 บาทก็ได้จังซี่นี่บ่อึด แต่เงิน อีหลีจ้ะพี่น้อง ในที่สุดก็เสร็จ <laughs> พี่น้องเอ้ย Boonlert ไอ้ฝ่าวแห้งลูกค้า มาก่อนเวลา <laughs> กินกับบ่เบิด กินชัด <laughs> อันนี้ new for you.
Mm.
You must take Honig or the
Mm.
powder sugar. I think made Honig better นะ Wow.
Dem Pancake, small, small.
Yeah, eat pancake.
Mm.
ใช่ First time I make for you.
Wie in Thailand. Mm.
ไทยไทย
Mm.
Get.
Mm. Mm. Gut.
Try with the powder. ไหน นี่ here.
Mm.
What is more อร่อย โอ้ใส่หลายแท้ โอเค taste <laughs> มึงขนมรังผึ้งเฮา With honey or the with sugar?
Mit Honig und Sugar same same.
Yeah.
Another taste.
แลนว่าสันพี่น้องเอ้ย กินตำส้มก็บ่แล้ว ลูกค้ามาก่อน Andy มา <laughs> เมียสันเฮ็ดอีหยังไหวว่าสัน <laughs> ชัด อันนี้อร่อยนะ
Mm.
อันนี้ number one.
Auch gut.
เอา good.
Mm.
อันนี้ไทยสไตล์
Nicht so süß. Mm.
อันนี้มันไทยสไตล์พี่น้อง
Mm.
ก็โอเคจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยจ้ะ เอาไว้เจอกัน EP หน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ สิฝ่าวกินตำส้มจ้ะพี่น้อง <laughs> กินมาแล้วจักเทือ โอเคจ้า บ๊ายบาย ชัด บ๊ายบาย
Bye bye. Bye bye.